แซบสะเทือนเจนี่ อัลภาชน์กับเสื้อตาข่ายซูมดูชุดข้างในถึงกับใจสั่น เป็นอีกหนึ่งคุณแม่คนสวยคนเก่งอย่างเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรคุณแม่ของน้องโนล่าซึ่งนับว่าตั้งแต่เธอนั้นท้องจนถึงคลอด น้องโนล่าเริ่มโตเป็นสาวแล้ว ความสวยของคุณแม่เนี่ยไม่ได้ลดลงเลย แม้แต่น้อยเลยล่ะค่ะ และเราจะเห็นหุ่นสุดเป๊ะของแม่ที่เป็นผลงานมาจากการออกกำลังกายฟิตหุ่นคุมอาหารนั่นเองค่ะ และล่าสุดเจนนี่นั้นได้โพสต์ภาพของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว มาในลุคทะเลสดใสปนความเซ็กซี่ที่มาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสวมชุดตาข่ายสีดำที่มองดีๆแล้วก็จะเห็นความแซ่บด้านในเป็นบิกินี่ตัวจิ๋วนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งถักเปียสองข้างเพิ่มความเด็กสดใสเข้าไปอีก โดยภาพเซตนี้เห็นแล้วก็ทำใจละลายเป็นแถวเลยล่ะค่ะ แถมแห่กันคอมเมนต์ชมไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ